สวัสดีค่ะ ครูทับทิมนะคะครูเกษตร Channel นะคะ วันนี้จะพักเรื่องการเกษตรนะคะ มาสอนหนังสือก่อนนะคะ มาทำคลิปสอนหนังสือเนื่องด้วยพิษของโควิด -19 นะคะ ลูกๆนักเรียนนะคะ จะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะวันนี้นะคะครูทับทิมจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ลูกๆนักเรียนนะคะ ดูเนื้อหาดังต่อไปนี้เลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ
โอเคนะคะนักเรียนนะคะ หน้าที่เราจะเรียนวันนี้นะคะเราจะเรียนที่หน้า 10นะคะการหาค่ากลางของข้อมูลนะคะ การหาค่ากลางของข้อมูลที่เราจะเรียนนะคะในระดับชั้นม.2 นะคะจะมีอยู่ 3 อย่าง แต่จริงๆแล้วการหาค่ากลางของข้อมูลนะคะก็จะมี 5 อย่างนะคะก็คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานฐานนิยมนะคะ ค่าเฉลี่ยเรขาคณิต ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกนะแต่ว่าที่เราจะเรียนวันนี้นะคะเราจะเรียนแค่ 3 อย่างนะก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและก็ฐานนิยมนะคะมาดูอันแรกกันก่อนเลยนะคะเรียนนะคะ อันแรกก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยนะคะพูดง่ายๆเลยนะคะคือค่าของ x bar นะคะ ครูจะใช้คำนี้นะคะก็คือ x bar x bar นะ x bar ก็มีวิธีการหาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการเอาผลรวมนะคะ ผลรวมของ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ หารด้วยจำนวนข้อมูลที่มีอยู่นะคะอย่างเช่นตัวอย่าง ที่ 1 เห็นไหมคะ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนของนักเรียน 5 คนเนาะมี 9 มี 8 มี 6 มี 4 มี 5 นะคะว่าเขาจะมีค่าเฉลี่ยคณิตเท่าไหร่นะคะ นี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ โอเคนะคะครูลอกโจทย์มาแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนนะคะเอาข้อมูลมาเรียงก่อนนะคะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะคะ ก็มีตัวไหนบ้างคะมี 4 5 6 8 9 ใช่ไหมคะพอเรียงข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เอาข้อมูลมาบวกกันนะคะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือ x bar นะคะก็คือการผลรวมของคะแนนทั้งหมดนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลมีกี่ตัวคำว่าจำนวนข้อมูลก็คือข้อมูลมีกี่ตัวนะคะ1 2 3 4 5มี5ตัวใช่ไหมคะก็บวกเข้าไป นะคะก็4บวก5บวก6บวก9บวก8บวก9นะคะก็ได้32ใช่ไหมคะ32หารด้วย5นะคะก็ได้ 6 จุดอะไรคะนักเรียน ได้ 6.4 นะคะอันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้นะคะ โอเคนะคะ ส่วนการหาค่ากลางอันที่2นะคะที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือมัธยฐานนะคะมัธยฐานก็คือค่ากึ่งกลางของข้อมูลชุดนั้นๆนะคะคือพูดง่ายๆว่า เอาค่าที่อยู่ตรงกลางนะคะแต่ว่าก็ต้องเป็นค่าที่หรือเป็นข้อมูลที่เราจัดเรียงข้อมูลแล้วนะคะถึงจะเอาค่าที่อยู่ตรงกลางได้ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเรียงข้อมูลแล้วมีค่าที่อยู่ตรงกลาง2ตัวนะคะเราก็จับ2ตัวนั้นนะคะบวกกันหาร2นะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนะคะบอกว่า จงหามัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้ใช่ไหมคะมี7 4 6 8 3 2 9นะคะ นักเรียนมาดูนะคะว่าเขาทำยังไงนะคะอันดับแรกนะคะอันดับแรกเขาก็จะเรียงข้อมูลก่อนนะคะเรียงข้อมูลก็เรียงจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเรียงจาก น้อยไปหามากเนาะจะได้จำง่ายเนาะนะคะก็เรียงเลยค่ะ6ถ้ากลัวมันเอาไปไม่ครบนะคะก็ บอกเทคนิคพวกเราก็คือทำเหมือนครูก็ได้นะคะก็คือขีดออกก่อนเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะก็ เลือกเอาค่าที่ตรงกลางนะเลือกเอาค่าที่ตรงกลาง อย่างเช่นอันนี้ก็ตัดออกตัดออก ตัดออกตัดออกเห็นไหมคะนักเรียนก็จะมีค่าที่อยู่ตรงกลางตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบว่า มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ คือ 6 ใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะง่ายๆนะคะเดี๋ยวต้องเรียงข้อมูลก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป อีกสักชุดหนึ่งนะคะอีกสักตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ26 20 31 24 21 28 30 32 25แล้วก็35นะคะ ให้เราหา มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราครูก็เอามาเขียนให้นักเรียนดูได้มองเห็นชัดๆนะคะ ก็เรียงข้อมูลก่อนเหมือนเดิมนะคะ เรียงจากน้อยไปหามากนะคะ คิดตามครูก็ได้เนาะจะได้ ฝึกทำไปด้วยนะคะ ครูก็เอา20ก่อนเนาะ20แล้วอะไรคะนักเรียน20แล้วก็21เห็นไหมคะลูกนะก็ขีดออกก็ได้เดี๋ยวเราจะลืมหลงลืมเนาะนะ21มาที่อะไรคะ24 25เนาะ24 25 26นะคะ26แล้วไปที่28นะคะ30 31ใช่ไหมลูก ไหมคะ เรียงก่อน30 31ถ้าเราขีดออกกาออกนี้เราก็จะรู้ว่าเรายังไม่เอาตัวไหนเนาะ โอ้ยบรรทัดไม่พอไม่เป็นไรตัวสุดท้าย35นะคะ เสร็จแล้วเวลาทำนะคะเราก็ ขีดเข้ามานะคะเราก็ดูจำนวนข้อมูลก่อนขีดเข้ามา สักอันละ3ก่อนยังไม่ครึ่งก็ขีดเข้ามาข้างละข้างเห็นไหมคะ เห็นไหมคะอันนี้ก็ข้างละ4อันนี้ก็ข้างละ4นะคะ เห็นไหมคะนักเรียน เราก็จะมีค่าที่อยู่ตรงกลางละ2ตัว ถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้นะคะมัธยฐานเรานะคะ ก็หาได้โดยนะคะ เอา2ตัวนี้นะคะบวกกัน แล้วก็หาร2นะคะก็จะได้คำตอบมาอันนี้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน6บวก8นะคะ6บวก8ก็เป็น10เท่าไหร่คะ14ใช่ไหมคะ14ก็ใส่4ทด1เนาะ2บวก2ก็เป็น4ก็เป็น5นะคะ ก็หาร2หารออกมาแล้วก็ได้เท่าไหร่คะ20เท่าไหร่คะ27นะคะเพราะฉะนั้นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ27นะคะ โอเคนะคะสำหรับค่ากลางอันที่3นะคะที่เราจะต้องเรียนนะคะก็คือ ค่าฐานนิยมนะคะฐานนิยมก็คือค่านะคะที่ ซ้ำกันมากที่สุดนะหรือมีความถี่ นะคะสูงสุดในข้อมูลชุดนั้นๆนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่นักเรียนเห็นในตอนนี้นะคะก็คือนะ ข้อมูลชุดนี้นะคะ มี10 12 12 13 13 13 15 15 18 17นะคะการหาฐานนิยมนะคะนักเรียนไม่จำเป็นนะคะต้องเรียงข้อมูลก็ได้นะคะ เพียงแต่นักเรียนเช็คได้ว่านะคะเช็คได้ว่า เขามี ความถี่อันไหนมีความถี่เยอะที่สุดนะ มาดูชัดๆนะคะอันนี้ครูเอาลงมาเขียนให้ตัวใหญ่ๆเนาะนะ นักเรียนจะเห็นว่า นะคะมี13เห็นไหมลูกนะ13มีความถี่ หรือมีพวกเยอะมีเพื่อนเยอะ กว่าทุกตัวในข้อมูลชุดนี้นะก็ตอบได้เลยว่า ฐานนิยมคือ หรือเท่ากับก็ได้เนาะนะ ใช้คำว่าคือดีกว่า นะฐานนิยมคือ 13 อย่างนี้เป็นต้นนะ อีกสักข้อมูลหนึ่งนะคะอันนี้ก็ตัวอย่างที่2นะคะในเอกสารนะคะ เห็นไหมคะนักเรียนไม่จำเป็นต้องเรียงข้อมูลก็ได้นะคะ ก็สามารถหาฐานนิยมได้เลย นักเรียนจะเห็นว่า8ไหมลูก8เนี่ยจะมีพวกเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นฐานนิยม นะคะของข้อมูลชุดนี้ก็คืออะไรคะลูก ก็คือ8นะคะ อันนี้ฐานนิยมนี่ง่ายนะคะคือไม่ต้องเรียงข้อมูลอะไรเลยนะคะ ทีนี้มาดู ลักษณะโจทย์ อีกลักษณะหนึ่งนะคะที่นักเรียนจะเจอนะคะ นักเรียนมาดูลักษณะโจทย์อีกโจทย์หนึ่งนะคะที่นักเรียนอาจจะเจอก็ได้นะคะอันนี้คือโจทย์ที่ไม่มีในเอกสารนะคะแต่ว่าครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาให้เราหาฐานนิยม ของข้อมูลชุดนี้นะคะเราก็ตรวจสอบนะไม่ต้องเรียงเนาะอย่างที่ครูบอกว่าฐานนิยมเราไม่ต้องเรียงข้อมูลก็ได้นะคะ เราก็มาดู2 2มี2ตัว3ก็มี2ตัวนะคะแล้วก็อะไรคะ4ก็มี2ตัว แล้วก็มี5อีกนะคะ5ก็มี2ตัวเพราะฉะนั้นข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนะคะมีเยอะเลยเนาะ มีอะไรบ้างคะ มี2มี3มี4มี5นะถ้าเป็นลักษณะโจทย์แบบนี้นะคะคือนะคะมี ตัวที่มีความถี่สูงสุดเกิน2ตัวขึ้นไปนะคะคือมีถึง4ตัวนะ จะเรียกว่าข้อมูลชุดนั้นนะคะ ไม่มี ฐานนิยม นะคะมันก็มีนะคะข้อมูลบางชุดไม่มีฐานนิยมก็เป็นไปได้อย่างเช่นตัวเนี้ยนะคะพูดง่ายๆว่า จะต้องมีตัวที่ซ้ำกันหรือมีความถี่สูงสุดนี่ไม่เกิน2ตัวนะอันนี้มี4ตัวนี่ถือว่าไม่มีฐานนิยมนะ หรืออย่างเช่นลักษณะโจทย์แบบนี้นะคะเรียนดูนะคะ เห็นไหมคะ2 8 4 5 7 9ไม่มีตัวไหนเลยซ้ำกันเลย มีแต่ตัวโดดๆนะคะ ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ก็เป็นยังไงคะนักเรียน ก็ไม่มีนะคะไม่มี ถือว่าไม่มีฐานนิยม นะคะ หรือมาดูข้อมูลชุดนี้เห็นไหมคะ7 7 6 2 4 2 6 4นะคะนักเรียนก็ตรวจสอบว่าเขาจะมีฐานนิยมไหม7มี2ตัว6มี2ตัว นะคะ แล้วก็2ก็มี2ตัว4ก็มี2ตัวนะจะเห็นว่า2 4 6 7มีความถี่สูงสุดเห็นไหมคะเกิน2ตัวคือมันมี4ตัว ก็คือจะ ไม่มีฐานนิยมนะ สรุปง่ายๆฐานนิยมก็คือมีได้สูงสุด2ตัวนะคะนักเรียนจำไว้นะคะถ้า3 4 5ตัวขึ้นไปข้อมูลชุดนั้น จะไม่มีฐานนิยม นะเวลาเรานำไปใช้เราก็จะใช้ ค่ากลางที่เป็นฐานนิยมไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่มีฐานนิยมโอเคนะคะ พวกเราก็ ดูคลิปมาแล้วนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะไม่ยาก